สวัสดีค่ะ มื้อนี้พ้อกับบ้านสวนต้นนุ่นเนาะค่ะ มื้อนี้เฮาให้อาหารไก่เนาะ ช่วงเย็น แลงๆ หลังเลิกงานเนาะค่ะ อันนี้ก็จะเป็นไก่ไข่นะคะ ให้อาหาร อยู่นี่น่าจะประมาณ 170 โตเนาะค่ะ เอามาเลี้ยงช่วงแรกก็มีปัญหาอยู่ ช่วงแรกนี่ก็จะเป็นโรคตอนเด็กๆ นะคะ อันนี้เว้ากันตามตรงเนาะ ก็มีโอกาสที่เป็นโรคได้เนาะค่ะ บางล็อตก็เป็นโรค บางล็อตก็บ่เป็นโรคเนาะค่ะ ช่วงนี้ก็จะอากาศเปลี่ยน ก็จะมีโรคแหน่นิดหน่อย ก็คือหวัดหน้าบวมนะคะ นี่แหละหวัดหน้าบวม แต่ว่าของเฮาก็ใส่ยาเนาะค่ะ ใส่ยาเพื่อรักษาเขานำเนาะค่ะ อันนี้เว้ากันตรงๆ เนาะ บ่มีปิดบังค่ะ อยากจะซื้อก็ซื้อ ไม่อยากซื้อก็ไม่เป็นไรเนาะค่ะ ถ้าอยากได้ความรู้หรือคำแนะนำเนาะค่ะ ถ้าเฮาพอที่จะสามารถตอบได้เนาะค่ะ เฮาก็จะตอบเนาะค่ะ อันใดที่เฮาตอบบ่ได้ เฮาก็สิไปถามผู้รู้เนาะค่ะ มาตอบให้เนาะค่ะ สำหรับการเลี้ยงไก่ไข่เนาะค่ะ ของเราก็ไม่ใช่มือใหม่หรอก ประสบการณ์เยอะอยู่เนาะค่ะ แต่ว่าถึงจะประสบการณ์หลายแค่ไหน ปัญหาในการเลี้ยงก็ยังมีคือเก่าเนาะค่ะ แต่ว่าเฮาก็สามารถแก้ปัญหาได้เนาะค่ะ นี่แหละ ไก่ไข่ ไก่ไข่อารมณ์ดี